การอยู่โอ้ยเฮียลวกแม่ เฮ้ย
เฮ้ย
หนูเคยเห็นพี่ แล้วพี่ก็ปัดหนูตอนนั้นน่ะจำได้อยู่อ๋อพี่เป็นกล้ามไม่ใช่
วันไหน วันไหน
เออก็ใช่ไง
วันไหน
นานแล้วอะ
ผิดคนแล้วเหรอถ้าถ้านานแล้วอ่ะ
จำได้ หนูจำพี่ได้
ไม่ใช่
จำ
ไม่ใช
ได้
่
ได้จำพี่ได้
เจอเอ้ยถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเจอในเนี้ยแล้วพี่ปัดอ่ะก็คือเจอแค่แป๊บเดียวจะจำหน้าได้เหรอ
จำได้ค่ะ ใส่แว่นใส่เสื้อกล้ามไม่รู้เสื้อกล้ามมีกี่ตัว
อ่ะ
แล้วพี่ก็มีแบบ อย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะ แล้วพี่ก็จะปัดหนูสักพักอะคอยดู
ไม่ปัดพี่จะปัดทำไมอ่ะ
แหมปัด
เอ้าก็ก็เองบอกก็เองบอกรอบที่แล้วพี่ปัดเอารอบนี้พี่ไม่ปัด
เพราะ
อ้าวก็จะได้ไม่เหมือนรอบที่แล้วไงจะได้ไม่ปัดเหมือนรอบที่แล้ว เออเอ้าอะไรอ่ะเออลิ้นพันเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรไอ้สัตว์ <laughs>
เป็นลูกครึ่งปะ
ใช่
น่ะผมให้เดาว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งรัสเซียไหม
ไปอเมริกาค่ะ
ไทยอเมริกา
Yes sir วันนี้พี่ไม่ว้าเหรอ
บ้าอะไร
Posso bem sul, na festa do fim de semana.
อย่า พี่ออกตัว ทักไม่ได้วาร์ปเลยไหนวาร์ป
ทำไงอ่ะ
วาร์ปใหม่
เอาวาร์ปใหม่
วาร์ปเหมือนกัน
อันนี้ไม่ว้าวอันนี้ลุก
อันนี้พี่สายตาสั้นใช่ไหม
ไม่สั่น
เพื่อ
ไม่ก็คือเขาเรียกอะไรใส่เป็นพ็อปเฉยๆแบบว่ารู้สึกว่ามันโล่งไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมของหนูก็
อืมก็เลยหาอะไรมาใส่
ของหนูก็น่าจะแบบโล่งเหมือนกันอะ โล่งมากเลยช่วงเนี้ยโล่งอะโล่งจนแบบ ไม่รู้จะใส่อันไหนอะ
อืม
คิดไม่ออก
โล่งเหมือนกัน พี่ไม่ใส่อะไร
โล่งอะ หนูก็ไม่ค่อยอยากใส่เหมือนกันอะชีวิตเนี้ยขี้เกียจใส่
พี่ไม่อยากใส่อ่ะ โคตรหนักเลยอ่ะ
พอเหอะ สงสัยพี่ถอดได้มาพี่คงอย่างเงี้ย ตาไม่เห็นเป็นถั่วเลยบอกตา
ไม่ใช่อ่ะไม่อ่ะปกติ
นี่หล่อเฟี้ยวเลือดแสงเลยอ้าว เรื่องแม่งอ่านแล้ว อ่านเรื่องไปกับรุ่นพี่แบบเดียวหายอีกทีอ้าวหาย
ทำได้ไงวะ
เฮ้ยพี่ พี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่
เฮ้ย
พี่หน้าคุ้นๆเหมือนคนที่หายตัวได้
เฮ้ย เองก็คุ้นแต่พี่ที่ไหนไม่ใช่
นี่ไง อุ่นมึงดู นี่หนึ่งสองสาม
ปึ๊บน่ะเห็นไหมเองก็ทำได้ทำได้เหมือนกันพี่ก็ทำได้นะ
เฮ้ยแต่เขาหายไปเลยอะ
พี่มุดลงไปใต้โต๊ะเหมือนกัน มันเป็นหน้างั้นอ่ะ
พี่ พี่ว่ามันน่ารักไหม
อันนั้นหน้าใครอ่ะรวมตัวนั้นอ่ะ
หน้าใครก็ไม่รู้พี่เพื่อนหนูซื้อให้
เอ้า
กูว่าหน้าเหมือนมึงเลยอะจูน
เอ้า โชว์กล้ามพี่อีกรอบหนึ่ง อุ่น มึงดูนี่ ดูนะ เขาสามารถต่อยมึงได้ถ้ามึงพูดกวนตีนใส่เขาอะ
กูยังไม่ได้กวนตีนเลย
ก็หมายว้ายอีกแล้ว
พี่คนดังใช่ไหมที่ที่พี่หายตัวได้อ่ะ
ประเด็นพี่ได้ยินเพลง
โอ้ คนดัง
พี่ได้ยินเพลง
พี่เป็นคนดังใช่ไหมหนูดูพี่อยู่พี่หนูเมื่อกี้หนูเพิ่งดูพี่เสร็จเมื่อกี้เลย
แต่พี่ได้ยินเพลงอยู่นะตอนเนี้ย
เป็นไงพี่หนูเพิ่งดูพี่เมื่อกี้เนี่ยจริงเหรอพี่พี่ลองหายตัวดิ
อ้าว ไม่น่าเชื่อนะ
แล้วหนูอ่ะ
หึ
แล้วน้องหนูอ่ะพาหนูดูพี่อ่ะแล้วแบบ
อะไร
พี่ลองถอดแว่นสิ
ถอดแว่นอ่ะ
ใส่แว่น
ใส่แว่น
อ้าวทำไมมันถึงไม่หายตัวพี่ เฮ้ย เอ้ยนี่เนี่ยคนเนี้ย มานี่ก่อนมานี่ก่อนเห็นเห็นมีปะมาดู พี่ พี่ พี่ลอง กลับมาสิเนี่ย คนดัง ถ่ายไว้ถ่ายไว้เนี่ยคนเนี้ย พี่หนู เอฟ ซี พี่นะ
ขอบคุณครับ
บ้างเลยซื้อมาเผื่อหน่อยสิ
ไม่กูไม่ได้ซื้อมา
เฮ้ย
พี่หายตัวได้ใช่ไหมหนูจำได้
ไม่ใช่เองลองถอดแว่นสิ
จำได้
เองถอดแว่นสิ
เราเคยเจอกันด้วย
อ๋อที่ไอหันซ้ายเหรอ
ไม่ใช่
ใครอะ
เองถอดแว่นสิ อ่ะ
พี่ถอดแว่นดิ เจอบ่อยใน TikTok อ่ะ
พี่เขาทำไง
หนูเคยเจอพี่ใน TikTok
เอ้ยคนดัง คนดัง เอาใหม่สิพี่
เองถอดแว่นนะเองถอดแว่นนะ
นะนะ หายตัว วิ
พี่พี่อยากจะบอกว่าหนูก็ทำได้นะ เอาใหม่นะพี่
ไหนเอาโชว์
พี่ถอดพี่ถอด หนึ่ง
ไม่นะพอดิ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหผลักเพื่อนปิวเลยอ่ะ เอาแล้วเพื่อนไม่กลับมาเลยอ่ะเอากลับมาแล้วโอเคเอ้ยแต่กลับมาต้องกลับมาต้องใส่แว่นกลับสิถึงจะมา
มาแล้ว มาพร้อมกับแป้ง
เออ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เขามาโผล่อยู่
เปล่าพี่ เฮ้ย ที่ไหน
โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ไม่พี่เขายังไม่ไปพี่เขายังไม่ไป
สวัสดีครับ รู้เยอะรู้เยอะ รู้เยอะ อย่าแก้ตัวกันเดี๋ยวแก้ตัวกันเดี๋ยว
พี่ที่ถอดแว่นใน TikTok อ่ะ
ไอ้เชี่ยชิบหายเลยกู
หืม
หนูเคยเห็นแป๊บนึง
ทำไมพี่ถอดแว่นอะไร
แป๊บนึงได้ไหม
ทำไมพี่ถอดแว่นแล้วยังไง
เคยเห็นจริงๆ
ไอ้เชี่ยเขาไลฟ์สดอยู่ไหมเนี่ยกูอายเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
พี่คนละคนเนี่ยถอดแว่นแล้วยังไง
เลยโมหาดิใน TikTok
ตอนแรกอ่ะพี่กลับแว่นใช่ไหมแล้วพอ
โมถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้โม ไอ้เชี่ยโมถ่ายไว้
ยึดน้ำไม่ให้ ใครอ่ะ คนดังมึงไม่ฟังนี่เขาหายตัวด้วย
ลบมาแม่
สวัสดีครับผม ทำอะไรครับเนี่ย
นั่งฟังเพลงค่ะ
อ๋อนั่งฟังเพลง
เข้าไปแล้ว
ดีดดีดนิ้วดีดนิ้วดังไหมดีดนิ้วดังไหม พี่พี่ก็ดีดดัง
โอ้ my พี่สะดุ้ง สะดุ้ง ตกใจ พี่เอาใหม่พี่อีกแล้ว
แค่นี้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ชายนายเจล
สวัสดีครับพี่
พี่ชายไม่ต้องมาเล่นหายตัวนะผมรู้นะแอบมาหายตัวผมไม่ปั๊บ
ผมไม่เล่นอ๋อผมไม่เล่น
เอาผมขายได้นะลิง
ปั๊บ เอ้ย
นี่ผมหายแล้ว
เฮ้ย อันนี้
นั่นแหละ
ยังไงเฮ้ยไอ้ตัวอะไรนี่
เฮีย
เดี๋ยวพี่อันนี้พี่เล่นพี่เล่นเวทไปนะปกติอะ
เออเล่นครับผม
ปกติพี่พี่เวทพี่เวทมีท่าแนะนำไหม
เอ่อถ้าแบบว่า
ใช่ใช่
แนะนำคือมือใหม่เลยไหมครับ
ใหม่จัดเลยปกติผมนั่งตำอย่างเดียวผมไม่ค่อยเวทอะ
เอาถ้ามือใหม่ถ้าถ้าแบบว่าไม่ไม่เข้ายิมก็
อืม
ออกอยู่บ้านได้อยู่บ้านก็เล่นเป็น bodyweight แทน
bodyweight แล้วแล้วผมต้อง cardio ป่ะ
ก็
มึงถามกูดิกูคนนักกล้ามเนี่ย
bodyweight
ขวดน้ำไม่ใช่แล้วได้ไหมถ้าเกิดยกขวดน้ำนี้ได้ไหม
อ๋อ
มันก็ได้ครับแต่น้ำหนักมันไม่ถึง
อืมแล้วถ้าเกิดผม
ใช่
ยกแบบว่าเสาไฟอย่างเงี้ย
โอ้โหเสาไฟ
มันถึงไหม
พี่จะว่าจะเสาไฟเลยผมยังยกไม่ขึ้นเลยนะ
อืมนี่กูยกแขนตัวเองเนี่ย
แต่
ทั้งชีวิต
พี่พี่ลองลองโชว์หน่อยผมขอขอดูหน่อยขอดูนิดนึงขอดู พี่แล้วพี่พี่หายตัวมากี่คนมีคนแบบก็ตกใจเยอะไหม
เยอะพี่เยอะผมก็แกล้งเล่นทุกคนละ
จะ
อืมจริงๆอะผมอยากเห็นแบบว่าพี่พี่หายตัวใช่ไหม หายตัวเสร็จปุ๊บแบบพี่โผล่มาแต่ว่าพี่ไปโผล่ตรงหน้าต่าง
โผล่หลังหน้าต่างอะไรพี่
เออโผล่หลังหน้าต่างโผล่หน้าต่างแบบเกาะอย่างนี้เลย
โหหน้าต่าง โอ้ย โอ้ยมันโอ้โหมันจะยากไปดิพี่
ไม่ยากมันได
มันมันมั้นมันจะเหนื่อยผมวิ่งไปปีนหน้าต่าง
stream ก็ไม่บอก
เนี่ย แบบ
เดี๋ยวเจ๊ขอพาไปมา
มุมกล้องพี่มุมมุมกล้องพี่อะไรเงี้ยคือ stream ได้เลยอะเหมือนคนผมนึกว่าเหมือนเหมือนคนแบบ
ใช่เหรอ
stream อยู่แหละ
ก็คอมเมนต์ลั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เห็นอันนี้ไหม
เห็นนะคะ
อ่ะคือเล่นเอ่อจะเรียกว่ามายากลก็ไม่เชิงก็เรียกว่าลวงตาดีกว่า ไอตัวเนี้ยสามผมสามารถที่จะ ทำให้มันหายไปพร้อมๆกับผมได้
โอ้ เหรอคะ
ใช่มันเป็นการลวงตาคือไอตัวนี้หายผมหาย
อ๋อเหรอคะไหนไหนลองโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จะจะคนจะคิดว่าเอ้ยปัดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมยกมือให้ผมไม่ปัด
อืม
ผมจะเอาชูมืออยู่เงี้ยแหละสองมือผมจะไม่ปัดไม่กดอะไรนะ <coughs> แล้วให้มันหายได้พร้อมกับตัว ตัวนี้หายผมก็ต้องหาย
อืม เฮ้ย เฮ้ย
เลยเอ้ยเออว่ะอุ้ยคนดัง
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผม
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง ทำไมไม่จริง
ไหนพี่ลองหายตัวให้ดูหน่อยดิ อุ้ยเดี๋ยวหนูอัดหน้าจอแป๊บนึงพี่ เอ้า เอาดี พี่ได้อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่เนี่ย
อุ๊ย
<laughs> เอาไว้ครับ
พี่แบ่งกล้ามก่อน
อ่า
ไปแล้วพี่บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ไอ้คนดัง ไอ้เพิร์นมาดิคนดังมาอัดคลิปอีกครับ
นั่นไม่ทำอะไรนั้น
เอาเอาเลยอัดอัดคลิปแล้วพี่อัดคลิปแล้วทำเลยพี่ทำ
ทำอะไรอ่ะให้พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรล่ะที่ทำใน TikTok อ่ะ
อ๋อ เอาเมื่อกี้เกาตายเฉยบ้าเหรอ
คนดังไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
หายตัวหายตัวหายตัวหน่อยพี่พี่ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องแป๊บนึง
พี่พี่ได้ถ่ายลงไหมเนี่ย
ว่า เหี้ย
ฮะ เจ็บคอ
สวัสดีครับ เอาเฮ้ย ไอ้ที่มันหายไปแล้ว เฮ้ย
<laughs>
อุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยพี่คนดังพี่คนดัง
พี่ถอดแว่นให้ดูหน่อยถอดแว่น
พี่ถอดแว่นให้ดูหน่อยเร็ว
เฮ้ยแว่นแว่นนี้มันถอดไม่ได้
ถอดถอดออกให้ดูหน่อย
ถอดให้ดูหน่อย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อุ้ยหล่อขึ้นมากเลยพี่
อุ๊ย